การละครั้งสอง ลูกของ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 ลูกกระต่าย มาเจอกับ ลูกของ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 ลูกเต่า คราวนี้ลูกของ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 ลูกกระต่ายชื่อกระต่ายส่วนลูกของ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 ลูกเต่าก็ชื่อเต่ามันมาเจอกันไอ้ คราวที่แล้วชนะเพราะความเข้าใจผิด คราวนี้มาแข่งกันใหม่เอาไหม เอางี้ วิ่งแข่งกัน ใครถึงบ้านก่อนคนนั้นชนะตกลงไหม ไม่ค่อยได้ยินเลยตกลงไหม ก็เรียกฝูงสัตว์มาเป็นสักขีพยานฝูงสัตว์ก็เริ่มนับ10 9 8 7เดี๋ยวโทษที วิ่งแข่งไม่ได้นับปล่อยจรวดไม่ต้องนับถอยหลังนับเดินหน้าอ่ะ1อ่ะ2ดังกว่านี้อีก3 4 5เดี๋ยวแล้วฉันจะวิ่งเมื่อไหร่ นี่มันวิ่งแข่งไม่ได้เป่าไม่ได้เล่นโป๊แปะอ่ะ เอาใหม่เข้าที่แล้วก็นับ1 2 3เจ้าเต่าพุ่งเข้ากระดองถึงบ้านชนะ ไป เริ่มตี อ่ะ ทำไมอ่ะ ใครๆก็รู้ใช่ไหม ว่ากระดองก็คือบ้านของเต่า ก็กติกาบอกว่าใครถึงบ้านก่อนชนะฉันก็พุ่งเข้าบ้านนี้แล้ว ยังไม่ชนะอีกเหรอ ไอ้ อย่างนี้มันขี้โกงนี่หว่า เจ้ากระต่ายเอาใหม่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  การละครั้งสามจึงเกิดขึ้นมานะครับ คราวนี้แข่งใหม่ไม่วิ่งแล้ววิ่งทีไรฉันแพ้ทุกที แข่งอะไรที่ใช้ความสามารถ ที่ใช้พละกำลัง ใช้ความกล้าหาญ แล้วก็ใช้ ลูกโป่ง มีลูกโป่งหมดลมใบหนึ่งร่วงลงมาจากท้องฟ้า ร่วงใส่มือเจ้ากระต่ายพอดีแปะ ใช้ลูกโป่งแข่งกัน แล้วจะแข่งยังไง ลูกโป่งก็ต้อง เป่าแข่งเป่าลูกโป่งมีใบเดียวเนี่ยนะแข่งไงอ่ะ เอางี้ ใครเป่าได้ใบใหญ่ ที่สุดคนนั้นชนะ แต่ถ้าใครเป่าแล้วแตกคนนั้นแพ้เลยตกลงไหม ตกลงไหม โอ้ไม่ดีเลยตกลงไหม ตกลงไหม ฝูงสัตว์ก็เข้ามาเป็นสักขีพยานกันเจ้ากระต่ายเริ่มเป่าก่อน ใบนี้ไม่เอา ใบนี้ยังมีลมอยู่ เอาแล้วนะเจ้ากระต่ายเป่าก่อน ใหญ่แค่นี้พอยัง ยังเหรอ เจ้าเต่าเป่ามาก
ใหญ่แค่นี้พอยัง
ยังเหรอ เจ้ากระต่ายเป่าต่อ
ใหญ่แค่นี้พอยัง
ใครที่กลัวลูกโป่งแตกกูดูได้เจ้าเต่าเป่าต่อ
ใหญ่แค่นี้พอยัง
พอยัง ยังเอาเป่าอีกเจ้ากระต่ายเป่า เจ้าเต่าเป่า กระต่ายเป่าเป่าเป่า
ใหญ่แค่นี้พอยัง
ยังอีกเหรอ มันก็เป่าอีก
ใหญ่แค่นี้พอยัง
ยังไม่พออีกครับ เจ้ากระต่ายกับเต่าโมโหมากแค่นี้ก็ยังไม่พอมันแย่งกันเป่าลูกโป่ง จนตัวมันทั้งคู่ ไอ้ ช่วยด้วย มันพยายามดิ้นหาทางออก อ่ะ ดิ้น เก่งดังกว่านี้ กระต่ายกับเต่าดิ้นอยู่ในลูกโป่งจนหาทางออกไม่เจอ มันก็เริ่มหมดแรง ท้อใจ แล้วมันก็คิดได้ว่า ฉันเป็นกระต่ายเธอก็เป็นเต่าจะมาแข่งขันกันทำไม น่าจะใช้ความสามารถในทางอื่นที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ เจ้ากระต่ายก็เลยเริ่มก่อนเต่า ฉันขอโทษ พอกล่าวคำว่าขอโทษจบก็ได้ยินเสียงหนึ่งขึ้นมา อะไรอ่ะ กระต่ายเธอขอโทษอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องปล่อยอะไรออกมาฉันเชื่อ เจ้าเต่าก็บอกว่าฉันก็ขอโทษเหมือนกันแล้วก็ปล่อยอันนึงออกมา กระต่ายก็ปล่อยมา เต่าก็ปล่อยมา แก๊ส ที่เจ้ากระต่ายกับเต่าปล่อยออกมานั้น หรือที่เราเรียกกันว่าตดนั่นแหละ มันทำให้ลูกโป่งค่อยๆลอยขึ้น ลอยขึ้น เจ้ากระต่ายกับเต่าก็เลย จริงนะไหนๆเราก็ออกจากลูกโป่งไม่ได้แล้ว งั้นเรามาช่วยกัน ให้ลูกโป่งลอยกลับสู่ท้องฟ้าดีกว่าว่าแล้วเจ้ากระต่ายก็ เจ้าเต่าก็ เจ้ากระต่ายก็ เจ้าเต่าก็ ลูกโป่งลอยขึ้น ลอยขึ้น เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่า ในการแข่งขัน นอกจากการแพ้ชนะแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ลูกโป่งลอยกลับสู่ท้องฟ้าสูงขึ้นสูงมากสูงมากสูงจริงๆสูงมาก เดี๋ยวมันจะแตก สูงขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็น ดวงจันทร์ ในดวงจันทร์ที่เราเห็นมีกระต่ายอยู่ด้านหน้า จริงๆอ่ะเขาคอย แต่อย่าลืมว่ายังมีเต่าอยู่ด้านหลังดวงจันทร์คอย ให้ดวงจันทร์ยังลอยอยู่ บางวันอาจจะ น้อยหน่อยดวงจันทร์ก็เหี่ยวหน่อยบางวัน ดวงจันทร์ก็เต็มดวง เพื่ออยู่เป็นเพื่อนเด็กๆยามค่ำคืน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา